สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาหาไข่ แก้วสารพัดนึกกันนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแก้วหน้าม้านั่นเองค่ะ วันนี้นะคะซื้อ ต้นแก้วสารพัดนึกมาจากร้านต้นไม้นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะได้ไข่กันกี่ใบนะคะ ค่ะก็เห็นเพื่อนๆใน เพจหลายๆท่านนะคะ ที่เขาหาไข่กันดูเห็นแล้วก็รู้สึกว่า อ๋อสนุกดีก็เลย อยากลองทำบ้างนะคะ วันนี้ก็เลย ไปร้านต้นไม้นะคะ ก็ได้มาหนึ่งต้นค่ะ ดูซิเราเจออะไรนะคะ ตอนนี้หนึ่ง หนึ่งใบ ดูซิว่าวันนี้เขาจะมี ให้กี่ กี่ใบนะคะ ใบที่สองค่ะ ใบที่สามต้นค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ ดูจากเขาแตกกอเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มาลุ้นกันค่ะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ วัสดุก็ วัสดุปลูกของเขานี่ค่อนข้างจะโปร่งนะคะ และตอนนี้รู้สึกว่ารากของเขานี่จะจะเยอะมากนะคะ คงต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ หลังจากที่ เราหาไข่เสร็จแล้วนะคะ นี่เจออีกแล้ว ก็อยากเรียนอยากรู้เราก็ต้อง ซื้อมาลองทำดูนะคะ ดูคนอื่นมันก็ไม่เหมือนที่เรา ลองทำดูเองนะคะ เห็นไหมเยอะเลยวันนี้ เลือกต้นไม่ผิดค่ะ อันนี้เราจะแยกกอออกจากกันนะคะ แล้วเราก็จะ แยกปลูกใหม่นะคะ เพราะเขาแน่นแน่นกระถางแล้วค่ะ เราต้องเปลี่ยนให้เขาอยู่คนละ อยู่คนละกระถาง เจออีกหนึ่งใบ มีอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้ดูต้นนี้สิคะ รากเยอะมากค่ะ แสดงว่าดินเขาดีค่ะ เจออีกหนึ่งใบค่ะ ดูสิเราได้ทั้งหมดกี่ใบกันนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ นี่เอาดินออกหน่อย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งหมดเก้าใบค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปปลูกค่ะ จากนั้นเราก็มาเพาะต้นที่เราแยกเมื่อกี้นะคะ รากเขาค่อนข้างที่จะมีความยาวก็เลยตัดบางส่วนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะตายนะคะ เขาเติบโตได้ดีในสภาพดินที่โปร่งนะคะ แล้วก็มีความชื้นนะคะ แต่เขาจะไม่ชอบให้น้ำขังหรือแฉะค่ะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจเรื่องดินนะคะ แล้วก็เวลาเราปลูกเราก็หาที่อย่าให้แดดจัดนะคะ ให้ให้น้องอยู่ในที่ร่มลำไรนะคะ เขาจะชอบแบบนั้น หรือว่าในในบ้านเลย เพราะว่าเขาก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ หลังจากที่เราใส่ดินพอสมควรแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นพิชมอสนะคะ ที่คลุมหน้าดินให้ให้เขามีความชื้นนะคะ นี่ค่ะ เผื่อที่ว่าไอ้หน่อใหม่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ย เออ เขาจะ เอ่อ เขาจะมีความชื้นที่ที่ที่พอเหมาะนะคะ ให้ให้เกิดการเจริญเติบโตที่รวดเร็วนะคะ และนี่ใส่ดินเข้าไปเพื่อที่ว่าเราลดลดน้ำแล้วดินพวกนี้มันจะเข้าเข้าไป เข้าไปผสมอยู่ในในในพิสมอสนะคะ เป็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการเพาะไข่ต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ